การกำหนดเวลาวันแรก8โมงเช้าจนถึงตี 5:30แล้วก็มาเริ่มอีกที8โมงเช้าถามว่าเพื่ออะไร เจตนาชัดเจนคือไม่ต้องการให้คนฟังเพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะจบก่อนเที่ยงคืนโดยปกตินั้นเนี่ยสภานี่เริ่มประชุม9โมงครึ่งอันนี้นัด8โมงเช้าคือถ้านายกอยู่ตั้งแต่8โมงถึงตี 5:30และในเวลา8โมงอีกวันหนึ่งก็มาอยู่ต่อถ้านายกกล้ารับปากกันแบบนี้ก็เอากันผมว่าประธานสภาเองก็ต้องไปใช้ดุลพินิจเหมือนกันนะว่าขณะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีผู้ถูกอภิปรายไม่นั่งฟังไอ้คนอภิปรายมันอภิปรายใครอ่ะถ้านายกกลับไปนอนอ่ะแล้วฝ่ายค้านอภิปรายกับใครไอ้วิธีที่ไม่เข้าใจว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้อภิปรายคนอื่นอภิปรายใครคนนั้นก็ต้องตอบไม่ใช่อภิปรายนายกและคนอื่นมาตอบอภิปรายนายกและนายกไม่มานั่งอยู่ถ้าเอาแบบบ้าๆกันเลยเนี่ยเอา8โมงเช้าตี 5:30ฝ่ายค้านก็บอกว่านั่นก็เดือดร้อนอะไรคนยังไม่ปรายไปนอนไปแต่นายกต้องนั่งคาที่แต่ว่านี่เชื่อว่าไม่นั่งและเป็นการอภิปรายที่ประหลาดที่สุดว่าอภิปรายให้กับคนที่ถูกอภิปรายและไม่ได้อยู่ในห้องประชุมอภิปรายให้กับท่านประธานฟังมันผิดหลักการประชาธิปไตยมันก็เขี้ยวลากดินกันตามหัวข้อที่ตั้ง